จิตตฌายีสูตร ว่าด้วยจิตผ่องใสย่อมไปสวรรค์ จริงอยู่พระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วพระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสแล้ว เพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเรากำหนดรู้จิตของบุคคลบางคนในโลกนี้ผู้มีจิตผ่องใสด้วยจิตอย่างนี้แล้ว ถ้าในสมัยนี้บุคคลนี้พึงทำกาละไซเขาพึงเกิดในสวรรค์เหมือนเชิญมาไว้ฉะนั้นข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะจิตของเขาผ่องใส ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็เพราะเหตุแห่งจิตผ่องใสแลสัตว์บางพวกในโลกนี้เนี่ยเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ในสูตรลักษณะนี้นะครับไม่ใช่มีเฉพาะในอิติวุตกะนะ ในอังคุตรนิกายเอกนิบาตฉบับเก้าสิบเอ็ดเล่มก็อยู่เล่มสามสิบสองข้อสี่สิบห้านะครับหน้าเก้าสิบสี่ก็กล่าวไว้นะครับชื่อว่าปณิหิตะอัจฉวัก และพระองค์ก็ตรัสเป็นคาถาว่า พระพุทธเจ้าทรงทราบบุคคลบางคนในโลกนี้ มีจิตผ่องใสได้ทรงพยากรณ์เนื้อความนี้แก่ภิกษุทั้งหลายในสำนักของพระองค์ว่าถ้าในสมัยนี้บุคคลนี้พึงกระทำกาละไซบุคคลนี้พึงเข้าถึงสุคติเพราะจิตของเขาผ่องใส เขาเป็นอย่างนั้นเหมือนเชิญมาฉะนั้นเพราะเหตุแห่งจิตผ่องใสแลสัตว์ทั้งหลายย่อมไปสู่สุคติ เพราะฉะนั้นจิตก่อนตายเนี่ยนะครับนับว่าสำคัญที่สุดนะครับ แต่ว่าไอ้ก่อนตายนี่ก็เนื่องจากไปจากช่วงนี้แหละครับถ้าจิตช่วงนี้ไม่ค่อยดีก่อนตายก็จะไปทำอะไรได้นะครับ เพราะฉะนั้นในระหว่างนี้นะนะถ้าหากว่ามีการฝึกหัดการเจริญพุทธานุสติศีลานุสติเป็นต้นเป็นอย่างดีแล้วก็จะสบายนะครับทีนี้ในฐานะเราทั้งหลายเป็นพุทธศาสนิกชนก็ต้องหมั่นฝึกในการเจริญอนุสติทั้งหลายนั่นเองนะครับ เนื่องจากสัตว์ทั้งหลายผู้ไม่ได้ฝึกอบรมจิตเนี่ยนะครับโดยมากเมื่อตายแล้วก็โดยมากก็จะไปสู่อบายทุกขติวินิบาตนรกซะส่วนใหญ่จริงๆนะครับ ทำไมจึงเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าจิตเศร้าหมองก่อนตายซะส่วนใหญ่ เราคิดดูนะครับว่ายุงกับคนเนี่ยอะไรมากกว่ากัน ปลวกกับคนนี่ไหนมากกว่ากันปลากับคนเนี่ยกบพวกเขียดกิ้งกือไส้เดือนทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับแล้วเปอร์เซ็นต์ที่เราจะไปเกิดในครรภ์ของใครมากครรภ์ในนกไก่หมูทั้งหลายเนี่ยนะครับในวัวในควายเนี่ยนะ หรือว่า เปรตอีกอะนะหรือนรกอีกนะครับ เพราะภูมิทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ยมีสิทธิ์ไปเกิดได้หมดเลยถ้าจิตเศร้าหมองก่อนตาย แต่ทีนี้เอ๊ะฝึกยังไงไม่ให้เศร้าหมองก่อนตายเป็นประเด็นสำคัญที่พระรัตนตรัยช่วยเราได้จริงๆพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งแก่สัตว์จริงๆในเรื่องนี้นะครับ ถ้าหากว่าพระองค์ไม่เป็นที่พึ่งให้แก่สัตว์ทั้งหลายเนี่ยนะครับ เรื่องแค่นี้นะพระองค์จะช่วยให้สัตว์พ้นทุกข์ไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าแค่ตายแล้วไปสู่สุคติเนี่ยนะเป็นเรื่องที่เรียกว่าจะชั้นกระจอกที่สุดนะครับ ในบรรดาเรื่องราวทั้งหลายเนี่ยนะเพราะอะไร เพราะพระพุทธเจ้าสอนสัตว์ให้เข้าถึงโลกุตตรธรรมได้นะครับสอนให้พ้นโลกยังสอนได้เลยจะกล่าวไปยายสอนไปสุคติโลกสวรรค์นะครับเพราะฉะนั้นคำสอนทั้งหลายของพระผู้มีพระภาคเนี่ยนะครับหรือสัตว์ให้พ้นจากวัฏทุกข์ได้จริงๆขอให้มีสัตทินรีนี่นะครับน้อมไปเถอะครับแล้วก็มีวิริยินทรีย์ภาคเพียรเรียนรู้ในพระธรรมคำสอนมีสตินทรีย์หมั่นระลึกถึงคำสอนเหล่านี้บ่อยๆแล้วก็ทำด้วยความสงบไม่ฟุ้งซ่านเป็นสมาธินทรีย์ทำด้วยความรอบคอบด้วยปัญญานะครับเป็นปัญญินทรีย์ก็พอกพูนอินทรีย์ห้าเหล่านี้เพราะอินทรีย์ห้าเหล่านี้ที่บุคคลเจริญแล้วอย่างลงแล้วก็อย่างลงสู่อมตะก็เป็นไปเพื่อพ้นทุกข์ได้จริงๆที่บอกว่าสัตว์โดยมากนะครับ จะไปสู่อบายทุกขติวินิบาตหรือว่าที่จะกลับมาสู่โลกเนี่ยน้อยมาก ทำให้นึกถึงข้อความในอัญญตระสูตรในอามกะธัญญปยานปฐมวรรคที่เจ็ดในสัจจะสังยุตนะครับสังยุตตนิกายมหาวรวรรคข้อ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด พระองค์ตรัสว่าครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงช้อนฝุ่นเล็กน้อย เอาไว้ในปลายพระนขานะครับคือที่ที่มันมีทรายมีฝุ่นมีอะไรพระองค์ก็เอาเล็บพระองค์เนี่ยช้อนฝุ่นขึ้นมา แล้วตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาแล้วตรัสถามว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนฝุ่นเล็กน้อยที่เราช้อนขึ้นมาไว้ในปลายเล็บกับแผ่นดินใหญ่นี้ ไหนจะมากกว่ากัน ฝุ่นในเล็บกับ แผ่นดินน่ะนะภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญแผ่นดินใหญ่นี้แลมากกว่า ฝุ่นเล็กน้อยที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงช้อนไว้ในปลายพระนขามีประมาณน้อยเมื่อเทียบกับแผ่นดินใหญ่ ฝุ่นเล็กน้อยที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงช้อนไว้ในปลายพระนขาย่อมไม่ถึงซึ่งการนับการเปรียบเทียบหรือแม้ส่วนเสี้ยว ฝุ่นเนี่ยเทียบกับแผ่นดินเนี่ยนะครับผ่าแผ่นดินกี่พันล้านส่วนนะครับจึงจะเท่ากับฝุ่นในปลายเล็บเนี่ยนะครับมันเปรียบกันไม่ได้เลยนะครับฝุ่นในเล็บกับแผ่นดินใหญ่เนี่ยนะ แล้วพระองค์ก็ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกัน สัตว์กลับมาเกิดในหมู่มนุษย์เนี่ยมีน้อย โดยที่แท้สัตว์ที่กลับมาเกิดนอกจากมนุษย์เนี่ยมีมากกว่า ข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะไม่ได้เห็นอริยสัจ ถ้าเห็นอริยสัจเป็นพระโสดาบันก็จะกลับมาสู่ความเป็นมนุษย์อย่างนี้อีก ไม่เกินเจ็ดครั้งนะครับก็จะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้เพราะฉะนั้นพระองค์ก็ตรัสว่าฉันควรทำความเพียรเพื่อที่จะ ตรัสรู้ตามเป็นจริงวันนี้ทุกข์นะควรภาคเพียรนะ ภาคเพียรให้รู้ตามเป็นจริงวันนี้ทุกข์นี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อันนี้ก็ทำให้เห็นว่าเออผู้ที่จะกลับมาสู่ความเป็นมนุษย์เหมือนกับฝุ่นใน ปลายเล็บนะครับแล้วก็ไม่ใช่ในสังยุตตนิกายที่เดียวนะครับ ในอังคุตตรนิกายเอกนิบาตในวรรคที่สี่นะครับในข้อสองร้อยห้า พระองค์ได้ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัตว์ที่เกิดบนบกมีส่วนน้อยสัตว์ที่เกิดในน้ำเนี่ยมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่กลับมาเกิดในมนุษย์เนี่ยนะมีส่วนน้อย สัตว์ที่กลับมาเกิดในกำเนิดอื่นจากมนุษย์เนี่ยนะมีมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่เกิดในมัชฌิมชนบทเนี่ยนะมีส่วนน้อยสัตว์ที่เกิดในปัจจันตชนบทในพวกชาวมิลักขะที่โง่เขลามากกว่าโดยแท้นะชาวเมืองกับชาวบ้านนะจะมากกว่ากันอย่างนั้นเถอะ พวกที่โง่เขลาเนี่ยมีมากกว่าจริงๆสัตว์ที่มีปัญญาไม่โง่เง่าไม่เงอะงะสามารถที่จะรู้อรรถะแห่งคำเป็นสุภาษิตและคำเป็นทุพภาษิตได้เนี่ยมีส่วนน้อย ส่วนสัตว์ที่โง่เขลาโง่เง่าเงอะงะไม่สามารถที่จะรู้อรรถะแห่งคำเป็นสุภาษิตและคำเป็นทุพภาษิตได้เนี่ยมีมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่ประกอบด้วยปัญญาจักษุอย่างประเสริฐมีส่วนน้อยสัตว์ที่ตกอยู่ในอวิชชาหลงไหลมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่ได้เห็นพระตถาคตมีส่วนน้อยสัตว์ที่ไม่ได้เห็นพระตถาคตมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่ได้ฟังธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศไว้เนี่ยมีส่วนน้อยสัตว์ที่ไม่ได้ฟังธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศไว้เนี่ยนะมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่ได้ฟังธรรมแล้วทรงจำธรรมะไว้ได้เนี่ยมีส่วนน้อย สัตว์ที่ได้ฟังธรรมแล้วทรงจำไม่ได้ มากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่ไตรตรองอรรถะแห่งธรรมะที่ตนทรงจำไว้ได้เนี่ยมีส่วนน้อย สัตว์ที่ไม่ไตรตรองอรรถะแห่งธรรมะที่ตนทรงจำไว้ได้มากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่รู้ทั่วถึงอรรถ รู้ทั่วถึงธรรมะปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม มีเป็นส่วนน้อย สัตว์ที่ไม่รู้ทั่วถึงอรรถไม่รู้ทั่วถึงธรรมแล้วปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม มากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่สลดใจในฐานะเป็นที่ตั้งแห่งความสลดใจ มีส่วนน้อย สัตว์ที่ไม่สลดใจในฐานะเป็นที่ตั้งแห่งความสลดใจมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่สลดใจแล้วเริ่มตั้งความเพียรโดยแยบคายมีเป็นส่วนน้อย สัตว์ที่สลดใจไม่เริ่มตั้งความเพียรโดยแยบคายเนี่ยนะมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่กระทำพระนิพพานให้เป็นอารมณ์แล้วได้สมาธิได้เอกคตาจิตเนี่ยมีส่วนน้อย สัตว์ที่กระทำพระนิพพานให้เป็นอารมณ์แล้วไม่ได้สมาธิไม่ได้เอกคตาจิตเนี่ยมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่ได้ข้าวอันเลิศและรสอันเลิศมีส่วนน้อยสัตว์ที่ไม่ได้ข้าวอันเลิศและรสอันเลิศ ยังอัตภาพให้เป็นไปด้วยการแสวงหาด้วยพัดที่นำมาด้วยกระเบื้องมากกว่าโดยแท้อันนี้ถ้าพูดถึงอินเดียนะก็ขอทานมากกว่าคนรวยว่างั้นเถอะ สัตว์ที่ได้อรรถรสธรรมรสวิมุตติรสนี่นะมีเป็นส่วนน้อยสัตว์ที่ไม่ได้อรรถรสธรรมรสวิมุตติรสมากกว่าโดยแท้ เปรียบเหมือนในชมพูทวีปนี้มีสวนที่น่ารื่นรมมีป่าที่น่ารื่นรมมีภูมิประเทศที่น่ารื่นรมมีสระโบกขรณีที่น่ารื่นรมเพียงเล็กน้อย มีที่ดอนที่ลุ่มเป็นที่ตั้งแห่งตอและหนามมีภูเขาระเกะระกะเป็นส่วนมากฉะนั้น เพราะฉะนั้นแหละเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่าเราจักเป็นผู้ได้อรรถรสธรรมรสวิมุตติรส ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แล นะอีกข้อหนึ่งนะครับในข้อสองร้อยหกเนี่ยนะก็เห็นซาบซึ้งนะครับจะสัมพันธ์กับเรื่องที่กล่าวไปแล้วว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัตว์ที่จุติจากมนุษย์กลับมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยนะมีส่วนน้อย อย่ามาดูเราฝุ่นในเล็บนะครับอย่างที่ว่าไปเมื่อกี้นี่แหละ สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปเกิดในนรกเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเกิดในเปติวิสัยมากกว่าโดยแท้ หมายว่าจากมนุษย์ไปอบายเนี่ยมากกว่ามนุษย์มาสู่มนุษย์เหมือนกัน สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปเกิดในเทพพยดาเนี่ยมีส่วนน้อยสัตว์ที่เกิดจากมนุษย์ไปจุติในนรกเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเกิดในปิติวิสัยเนี่ยมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่จุติจากเทพพยดากลับมาเกิดเป็นเทพพยดามีส่วนน้อยสัตว์ที่จุติจากเทพพยดาไปเกิดในนรกเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเกิดในปิติวิสัยเนี่ยมีมากกว่าโดยแท้ นะเทวดาจะกลับไปสู่คืนก็ยากไปอบายซะส่วนใหญ่นะครับ สัตว์ที่จุติจากเทพพยดากลับมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยนะมีเป็นส่วนน้อยสัตว์ที่จุติจากเทพพยดาไปเกิดในนรกเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเกิดในปิติวิสัยเนี่ยมากกว่าโดยแท้ ก็ถามง่ายๆว่ามากหรือน้อยก็ถามว่ากุศลจิตเกิดมากไหมล่ะ ถ้ากุศลจิตเกิดไม่มากก็อย่าหวังอะไรมากนักนะครับ สัตว์ที่จุติจากนรกกลับมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยมีส่วนน้อยสัตว์ที่จุติจากนรกไปเกิดในนรก เกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานหรือว่าเกิดในปิติวิสัยเนี่ยมากกว่าโดยแท้นะครับ ไม่ใช่ว่าไปนรกหมดกรรมแล้วจะได้กลับมาเป็นมนุษย์ง่ายๆนะโอ้ยัง สัตว์ที่จุติจากนรกไปเกิดในเทพพยดาก็มีส่วนน้อยสัตว์ที่จุติจากนรกไปเกิดในนรกเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเกิดในปิติวิสัยเนี่ยมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่จุติจากกำเนิดสัตว์เดรัจฉานกลับมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยนะมีส่วนน้อยนะเดรัจฉานมาเกิดเป็นคนเนี่ยนะน้อยมาก สัตว์ที่จุติจากกำเนิดสัตว์เดรัจฉานไปเกิดในนรกเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเกิดในปิติวิสัยมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่จุติจากกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเนี่ยนะครับไปเกิดเป็นเทพพยดาเนี่ยมีส่วนน้อย น้อยแค่ไหนเคยเห็นยุงให้ทานไหมครับนั่นแหละ มันน้อยมากกุศลจิตมันเกิดน้อยอะนะ สัตว์ที่จุติจากกำเนิดสัตว์เดรัจฉานไปเกิดในนรกเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเกิดในปิติวิสัยมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่จุติจากปิติวิสัยกลับมาเกิดในมนุษย์มีส่วนน้อยสัตว์ที่จุติจากปิติวิสัยไปเกิดในนรกเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเกิดในปิติวิสัยเนี่ยมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่จุติจากปิติวิสัยไปเกิดในเทพยดามีส่วนน้อย สัตว์ที่จุติจากปิติวิสัยเนี่ยนะครับไปเกิดในนรกเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเกิดในปิติวิสัยเนี่ยนะมากกว่าโดยแท้เปรียบเหมือนในชมพูทวีปนี้มีสวนที่น่ารื่นรมมีป่าที่น่ารื่นรมมีภูมิประเทศที่น่ารื่นรมมีสระโบกขรณีที่น่ารื่นรมเพียงเล็กน้อย มีที่ดอนที่ลุ่มเป็นลำน้ำเป็นที่ตั้งแห่งตอและน้ำ มีภูเขาระเกระกะเป็นส่วนมากโดยแท้ฉะนั้น เห็นว่าโหไม่ใช่เรื่องธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ ใครอย่าไปประมาท ชีวิตเด็ดขาดนะครับ
สาธุ